สวัสดีครับแฟนบอลไทยทุกท่าน คลิปนี้นะครับ ภาพที่เห็นก็คือภาพลูกชายผมนี่แหละครับอายุแค่5ขวบนี่แหละ ไปโรงเรียนอนุบาลคุณครูก็ให้ วิ่งฝึกถือลูกบอลนะครับอย่างที่ผมเคยทำในคลิปก่อนๆนะครับคลิปแรกๆก็คือแนวทางของ Japan Way นะครับที่เขาบอกว่าเด็กอายุ 5-8 ขวบเนี่ย ให้เขาสนุกอยู่กับฟุตบอลครับให้ลูกฟุตบอลอยู่เขามากที่สุด อย่าเพิ่งให้เขาไปสนใจเรื่องเกมอะไรมากให้เขามีความรักที่จะอยู่กับฟุตบอลแล้วก็ดูลักษณะฟุตบอลนะครับมีความสุขอยู่กับลูกฟุตบอล แล้วก็วิธีคิดประเด็นหลักของ Japan Way ก็คือให้มีความรักและความสุขอยู่กับฟุตบอลให้มากที่สุด นะครับให้เด็กเริ่มมีความรู้สึกแบบนั้น แล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยมีจินตนาการมี passion ในการที่จะ ทำบางสิ่งบางอย่างกับลูกฟุตบอลนะครับเราก็เฝ้าสังเกตในระยะเวลาเริ่มแรกคืออายุ5ขวบถึง8ขวบครับ เรื่องทัศนคตินี่นะฮะมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ผมก็ขอบพระคุณอย่างมากครับ ผมก็ดีใจเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเน้นเรื่องเทคนิค ความจริงในคลิปที่แล้วผมก็พูดเรื่องเทคนิคฟุตบอลของญี่ปุ่นมาแล้วนะครับไอ้ที่เรามาพูดเรื่อง Japan Way กันเยอะๆในระยะนี้ ด้วย มันไม่ใช่ว่าของญี่ปุ่นจะดีกว่าของเรา หรือเราไปพึ่งแบบญี่ปุ่นอะไรไม่ใช่นะครับแต่ว่าวิธีการคิดแบบ Japan Way เนี่ยเขาได้กลั่นกรองมาในระดับหนึ่ง ก็เหมือนกับเราสนใจเรื่องเครื่องยนต์เนี่ย ในเมื่อญี่ปุ่นเนี่ยเขามีวิธีการผลิตเครื่องยนต์สันดาปภายในนะครับในระบบ การจ่ายน้ำมัน อย่างรถโตโยต้าและยังมีระบบต่างๆที่ทันสมัยไม่ว่าจะเป็นระบบดิจิตอลใน รถยนต์ เราก็ควรจะเอารูปแบบที่ถูกต้องที่เขากลั่นกรองแล้วเป็นทฤษฎีแล้วนำมาใช้แล้วก็ปรับปรุงจุดที่ดีในประเทศเราเข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้เกิด ความสมบูรณ์เป็นเรียนรูปแบบของเราเพื่อความเจริญก้าวหน้าในชาติของเรา ดังนั้นเราจะไปปฏิเสธของที่เขา วิเคราะห์วิจัยมาแล้วอย่างดีเยี่ยมแล้ว นะครับเพื่อจะใช้แล้วก็มันก็มีผลงานนะครับทีมชาติญี่ปุ่นไปสู่ระดับโลกแล้วนะครับอยู่อันดับที่ 17-18 ของโลกแล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ประจักษ์ต่อตาเรานะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่เราจะเอาเทคโนโลยีสมมติว่าเราจะผลิตรถยนต์เยี่ยมสักคันหนึ่งเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เอาแนวทางของโตโยต้าหรือ Ford นะครับจากสหรัฐอเมริกามาใช้เนี่ย เราคงต้องคิดค้นวิธีการใหม่นะครับล้อรถเราอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะฮะ หรือเราอาจจะใช้อย่างอื่นนะครับอย่างน้ำผลไม้มาแทนน้ำมันนะฮะเครื่องยนต์สันดาปภายนอกของเราอ่ะซึ่งมันผมคิดว่ามันเป็นแนวคิดที่ค่อนข้างที่หักหาม แล้วก็ไม่มีเหตุมีผล ดังนั้นเนี่ย ผมขอใช้คำว่า Japan Way แล้วกันหรือคำหนึ่งที่ญี่ปุ่นใช้คือวิถีฟุตบอลแห่งญี่ปุ่นหรือปฏิญญาฟุตบอลของ JFA นะครับของสมาคมฟุตบอลแห่งชาติญี่ปุ่นเนี่ยพ.ศ. 2549 เนี่ย เป็นหลักอ้างอิงเพราะว่าผลวิเคราะห์วิจัยเหล่านี้เนี่ยมันเป็นผลการวิเคราะห์อย่างรอบด้าน นะครับของทีมงานวิจัยผมใช้คำว่าวิจัยเลย วิจัยกีฬาประเภทฟุตบอลของญี่ปุ่นเนี่ย ที่เขารวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างมาดีมากพอแล้วในการที่จะกำหนดเป็น ปฏิญญาของฟุตบอลญี่ปุ่น นะครับเป็นลักษณะคล้ายๆวาระแห่งชาติเขาเลย ดังนั้น เอกสารหรือข้อมูลเหล่านี้ที่เขาเปิดเผยแล้วเนี่ย นะครับเราไม่ควรจะมองข้ามมองผ่าน นะครับการที่ผมพยายามที่จะคือจริงๆ55หน้าของเขาเนี่ย ถึงแม้ว่าดูเหมือนจะไม่เยอะ นะครับแต่มันไม่ใช่เรียงความนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ แฟนบอลไทยที่เคารพ55หน้าของปฏิญญาฟุตบอลของญี่ปุ่นเนี่ย เขาไม่ได้เรียงความนะครับ เขาจะทำเป็นกรอบเป็นกรอบเป็นกรอบไว้แล้วให้เราศึกษาแล้วก็ ใช้ความคิดว่าเขาเขียนอะไรไว้ให้เราอ่าน เป็นกรอบเป็นกรอบแล้วก็มีความคิดเชื่อมโยงกันทั้ง55หน้าเลย ตรงนี้มันจะเหมือนคัมภีร์ฮะ มันไม่ใช่เขาจะมาเรียงความให้เราอ่านเข้าใจเลยทันที ดังนั้นวิธีการเข้าใจJapan Way เนี่ย มันจะต้องใช้ความคิดองค์รวมอย่างมากในการมองว่าเขาวิจัยออกมาแล้วเนี่ยภาพรวมของ Japan Way มันคืออะไรกันแน่ นะครับ ผมเองเนี่ยพยายามจะจับบางจุดบางจุดมานะฮะ มาเล่าให้เพื่อนฟัง แต่คนไทยเราเนี่ยนะครับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมีความคุ้นเคยอยู่อย่างหนึ่ง นะครับคือความคุ้นเคยเกี่ยวกับข้อมูลที่เป็นลักษณะเชิงเทคนิคลักษณะละเอียด แต่ หลายคนเนี่ย ไม่ถอยหลังออกมาอีกก้าวหนึ่งถอยหลังมาก้าวหนึ่งเพื่อจะดูโครงสร้างรวมของมัน ดังนั้นนะครับ เวลาใดก็ตามแต่นะครับผมต้องขออภัยอย่างยิ่งนะครับถ้าเกิดว่าข้อมูลผมเนี่ย สมมติว่าเลข5ผมอ่านไปเลข4เงี้ย ในขณะที่ผมพยายามจะสื่อสารภาพรวมไม่เห็นว่าเนี่ยนะโอเคนะมันอยู่ในจังหวะช่วงเวลานี้นะครับอยู่ในจังหวะช่วงตัวเลขนี้ นะครับบางครั้งเพื่อนบางท่านก็มาจับเอาว่าเอ๊ะมันเลข4นี่ไม่ใช่เลข5คือจริงๆไอ้เลข4เลข5มันก็ไม่มีผลหรอกครับ คือเราจะไม่จับตรงจุดเล็กๆนะฮะ เป็นลักษณะที่ข้อมูล 1,000,000%นะฮะ ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ที่จริงแล้วผมพยายามจะถ่ายทอดองค์รวม ถ่ายทอดทัศนคติรวมๆของมัน นะครับให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบนะครับดังนั้นผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับว่าข้อมูลมันถ้าข้อมูลมันเยอะเกินไปมันอัดเกินไปคือเราไปจำไอ้ยิบย่อยมากๆเกินไปเนี่ย บางครั้งเนี่ยทัศนคติรวมของเรามันจะพลาด นะครับเหมือนเราพยายามโฟกัสอะไรบางอย่างแล้วเรามุ่งตรงไปบางอย่าง คือเราคิดบางอย่างแต่เราลืมดูว่าเท้าเราเนี่ยมันจะไปตกคลองอ่ะ ที่จริงแล้วไอ้ที่สำคัญคือถนนที่เรากำลังเดินมากกว่า นะครับบางครั้งไอ้ตัวเล็กๆนี้เราไม่ต้องไปสนใจมากก็ได้ นะครับแต่ทุกวันนี้ผมเห็นส่วนมากแล้วข้อมูลจะละเอียดยิบ ย้อนหลังไป 10-20 ปี ละเอียดออกมาเป็นตัวเลขผมก็ไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์อะไรเพื่อให้เราเข้าไปข้างหน้า นะครับตัวนี้มันน่าจะอยู่ในแฟ้มอยู่ในฝ่ายเทคนิคอะไรประมาณนั้นนะแต่ที่ผมพยายามจะพูดคือเขาคิดอย่างไร เขาทำอย่างไร มากกว่าครับ ดังนั้นผมจึงพยายามลงรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเลขหรือชื่อบุคคลน้อยที่สุด เพราะผมคิดว่ามันไม่ใช่ประเด็น นะฮะเวลาสมมุติว่าผมไปพูดชื่อคนบางคนผมรู้นะแต่ผมไม่อยากจะพูดออกไปถ้าเกิดพูดออกไปปุ๊บถ้าเกิดมันพลาดผมพูดชื่อผิด หรือตัวเลขบางตัวเลขสมมติว่าทีมชาติญี่ปุ่น นะครับแข่งกับทีมชาติอาร์เจนตินาเมื่อ25ปีที่แล้วเนี่ย ขออภัยนะเมื่อ20ปีที่แล้วเนี่ยในฟุตบอลโลกครั้งไหนก็ตามแต่ เราไปแพ้กัน 2-0 อย่างเงี้ย แต่ผมไม่บอกว่าแพ้ 1-0 อย่างเงี้ย ไอ้เรื่องเล็กๆแค่นี้มันกลายมาเป็นประเด็นทำให้ท่านมาดราม่ากับมันนะจนท่านไม่ฟังว่าผมพูดอะไรอ่ะ ดังนั้นผมจึงพยายามไม่พูดรายละเอียดยิบย่อยให้มันมารกสมองเรา เหมือนกันกับที่เราจะไปแข่งฟุตบอลโลกเนี่ย คัดเลือกเนี่ย นะครับผมถึงไม่ไปพูดว่าเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้วมีทีมอะไรมั่งอยู่เหนือเรานะครับในเอเชียมีกี่ทีมข้อมูลพวกนี้ใครๆก็หาได้ครับท่านไปเปิดเองในอินเทอร์เน็ตเห็นหมดแล้วครับ ไม่ต้องเป็นผมหรอกครับท่านก็ดูได้ครับและผมไม่จำเป็นต้องมาพูดในรายการด้วยถูกไหมครับ ผมพูดโฟกัสเลยดีกว่า ไม่ต้องไปไล่มาเดี๋ยวผมไปพูดผิดขึ้นมาเนี่ยท่านก็จะไปหาว่ารายการผมไม่มีคุณภาพอีกมันรกสมองผมอะ ผมบอกไว้ก่อนว่าเราจะไปเจอแค่6ทีมแค่นั้นเองในรอบต่อไป6ทีมนี้เนี่ยจะมาจากอันดับ ranking เท่าไหร่ก็ได้ในเอเชีย แล้วเราต้องไปที่1ที่2ให้ได้เพื่อจะไปบอลโลก และผมเชื่อมั่นในทัศนคติและวิธีการทำทีมของอิชิ ในการเตะในลักษณะเย่าเยือนเก็บคะแนนไม่มีรอบน็อกเอาท์นะครับไม่มีรอบไขว้ นะครับผมเชื่อว่ามันไม่เกินความสามารถ ของอิชิและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็หวังว่าเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนหรือพี่ตุ๊กของเราเนี่ย จะเข้ามาทำการบางสิ่งบางอย่างที่เร่งด่วนในการที่จะมา train กองหน้าของเราในทีมชาติชุดใหญ่ที่จะทำการคัดเลือกบอลโลกปีนี้ โดยเร่งด่วน เพื่อจะให้เกิดประสิทธิภาพเพราะว่าตัวรุกของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น สุพนัทเหมือนตาสุภชัยใจเด็ด นะครับ เวลาทำการแข่งขันเนี่ยอัตราการทำประตูเนี่ยไม่เสมอต้นเสมอปลาย ทั้งที่2คนมีศักยภาพสูงมาก นะครับพี่ตุ๊กเคยพูดในรายการนะ คือพูดในลักษณะว่า มันเกี่ยวกับทัศนคติและความรู้สึกของนักเตะที่เป็นศูนย์หน้า ว่าอยู่ในเกมแบบนี้เนี่ยจะต้องปรับความคิดยังไง ปรับวิธีการเคลื่อนไหวยังไง นะครับคือมันมีวิธีการ แล้วก็เช่นเดียวกันกับ เจแปนเว นะครับในตำราเนี่ยเขาบอกว่า เวลาทำหน้าที่ในตำแหน่งต่างๆเนี่ย ห้ามไปมีความคิดเรื่องอื่นเด็ดขาด จิตใจจะต้องมุ่งในการทำประตูถ้าเป็นศูนย์หน้านะ คือจะไม่ลังเลจะไม่ไปดู สิ่งต่างๆรอบสนามจะไม่ไปดูกรรมการ จะไม่ดูเพื่อนๆร่วมทีมว่าเขาเล่นอย่างไร ทำหน้าที่ตัวเองเท่านั้น ถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยอัตราการทำประตูของทีมชาติไทยจะเพิ่มขึ้น เนี่ยผมยกตัวอย่างนะครับ นี่เองครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นภาพโดยรวมที่มันจะทำให้ฟุตบอลในชาติเราเนี่ย ดีขึ้นนะครับผมจะพยายามทำรายการที่มองภาพรวม นะครับอย่างหนักแน่นในหลักการที่ว่าเนี่ยเราต้องแอบอิง Japan Way ครับ เราจะไปแอบอิงฟุตบอลอังกฤษ หรือแอบอิงฟุตบอลบราซิลก็คงไม่ถูกต้องนักเพราะว่าอยู่ในภูมิภาคเอเชียเนี่ย เราควรจะเอาผลวิเคราะห์วิจัยจากบริษัทโตโยต้ามาสด้ามามากกว่าถ้าเราจะมาผลิตรถยนต์ของเรานะครับอย่างรถยนต์ยี่ห้อสมศักดิ์เนี่ย คุณจะไปเอาล้อสี่เหลี่ยมมันก็ไม่ได้ครับคุณต้องเอาล้อกลมอ่ะ ต้องไปศึกษากับบริษัทบริดจสโตนครับว่าทำไมยางมันจะออกมาดี ถูกไหมครับ เนี่ยคือสิ่งแม้กระทั่งชิปคอมพิวเตอร์เนี่ย นะครับจีนเขาพัฒนายังไงครับ หัวเว่ยเขาพัฒนามันยังไง เขาก็ดูวิธีการผลิตชิปนะครับมาจากเทคนิคของยุโรป ไม่ว่าจะเป็นเนเธอร์แลนด์ไต้หวัน ที่ได้เทคนิค วิธีการมาจากอเมริกา ไม่มี ประเทศจีนคงไม่ผลิตชิปขึ้นมาจากน้ำเต้าหู้หรือถั่วเหลืองอะไรประมาณคงไม่มีหรอกครับ ดังนั้นที่ผมกำลังจะบอกคุณเนี่ย ก็คือว่า เราจะต้องรู้ว่า Japan Way เนี่ยเขาไม่ได้วิเศษขนาดนั้นแต่เขาวิเคราะห์ มาอย่างดีแล้วที่จะพัฒนาฟุตบอลของเขาไปสู่ระดับโลกได้ และเขาก็ไม่ปิดบังอะไรเลยครับ แฟนบอลที่เคารพ เขาทำเป็นไฟล์ PDF ท่านก็เข้าไปดูนะครับถ้าคิดว่าอาจจะมีอะไรข้อตกหล่นที่ผมพยายามจะพูด นะครับให้ท่านฟังแล้วมันอาจจะมีอะไรตกท่านไปโหลดมาเลยครับ เข้าไปในเว็บไซต์นะครับ ของสมาคมฟุตบอล แห่งญี่ปุ่นนะครับหรือ JFA นะครับเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปตรง Japan Way เนี่ยเขาจะมีช่องดาวน์โหลดไฟล์ PDF 55 หน้าเนี่ย ท่านออกมาครับมาแปลเลยครับเอามาปริ้นออกมาเลยมันเป็นภาษาอังกฤษครับท่านต้องแปลหน่อย นะครับแปลหน่อยแล้วทำความเข้าใจกับมัน แล้วท่านจะรู้นะครับว่าเขาคิดอะไร และที่สำคัญอย่างยิ่ง นะครับที่จริง ผมพยายามจะเรียบเรียงคือตำรา Japan Way เขาไม่ได้เรียงความมา ถ้าเขาเรียงความมาเป็น dialogue เรียงความมาเนี่ยผมจะมาอ่านให้ท่านฟังจนท่านเข้าใจเลย แต่นี่มันไม่ใช่ครับมันมีการเชื่อมโยงตั้งแต่วิธีคิด ความหลากหลายของฟุตบอลเนี่ยผมยังพูดไม่ถึงนะ คือญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมองความหลากหลายได้ว่าอย่างบ้านเราเนี่ย นักเตะอยู่บนดอยเนี่ยเป็นม้งนะครับเป็นมูเซอร์เป็นอะไรก็ตามแต่ ถ้าเขามีความสามารถเนี่ยเขามีการทรงตัวบนไม้สูงได้อย่างเงี้ยก็ต้องเอาความสามารถเด็กดอยเนี่ยปอดใหญ่เนี่ย เขาไม่แยกครับ เด็กในกลุ่มไหนอยู่ปักใต้เนี่ยมีความอดทน นะครับอาจเด็กใต้เนี่ยอาจจะมีความแข็งแกร่งด้านกระดูกนะครับ ด้านทุกสิ่งทุกอย่างเด็กอีสานมีความแข็งแกร่งด้านความอดทน นะครับมี mindset ที่ดียิ้มอยู่ตลอดเวลาได้พวกนี้เนี่ย ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเอาความหลากหลายแตกต่างเหล่านี้ครับ เอามารวมกันเขาจะไม่ใช่บอกว่าเด็กที่โตเกียวหรือเด็กที่เมืองใหญ่จะเก่งไหมครับ ดังนั้น Academy ของไทยเนี่ยที่ทำกระจายทั่วประเทศเนี่ย นี่แหละครับเพิ่มความหลากหลายนี่ก็เป็นอีกข้อนึงนะครับใน Japan Way ที่ผมพูดยังไม่ถึง นะครับผมจะพูดไปเรื่อยๆท่านฟังคลิปผมคลิปเดียวไม่รู้เรื่องหรอกครับมันต้องเป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆเป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆแล้วท่านต้องรู้ว่าผมคิดอะไร เช่นเดียวกันกับมาดามแป้ง นะครับมารับตำแหน่งเนี่ยในช่วงแรกที่ได้รับการเลือกตั้ง จำคำพูดของมาดามแป้งได้ไหมครับว่า นายกสมาคมหรือคณะกรรมการ ทุกคนที่เข้ามาทำหน้าที่เนี่ย นะครับผ่านมาแล้วก็ผ่านไป นักฟุตบอลทีมชาติไทยก็เหมือนกันครับ ยุคนี้ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ทำอย่างไรเนี่ยให้ทีมชาติไทยหรือบรรยากาศฟุตบอลในทีมชาติไทยเนี่ยเป็นอย่างนี้ไปตลอดคือในยุครุ่งเรืองให้มันรุ่งเรืองแล้วก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ไอ้ที่จะประสบความสำเร็จมันไม่ยากครับอินโดนีเซียก็ทำได้ มาเลเซียก็ทำได้แม้แต่กัมพูชาก็ทำได้ครับเพื่อนบ้านเราลาวก็ทำได้ครับให้ประสบความสำเร็จพรวดพราดขึ้นมา มันทำไม่ยากครับ แต่ทำอย่างไรครับ เวลาเรือเราลอยไปแล้วเราลอยไปได้ดีเนี่ย ถ้าเรือมันมีรูรั่ว เราจะอุดรูรั่วไม่ให้เรือเราจม ตรงนี้สำคัญกว่า แล้ววิธีการบันไดขั้นตอนต่างๆของ Japan Way ที่ผมกล่าวถึงเนี่ย มันเป็นการอุดรอยรั่วครับในการทำพีระมิดสองยอดในการหนุนกันไว้ นะครับไม่ให้พีระมิดดังกล่าวเป็นพีระมิดยอดกุด ให้พีระมิดดังกล่าวไปถึงระดับโลกให้ได้ มันคือการหนุนพีระมิดขึ้นไป นี่เองที่ผมบอกว่าครอบครัวฟุตบอลนี่สำคัญมาก เวลาเราไปดูฟุตบอลเนี่ยเราจะคิดว่าเราไปดูโชว์ ไม่ใช่เราไปดูคอนเสิร์ตนะครับแฟนบอลทุกคนเนี่ยในสนามเนี่ย เวลาเราไปดูฟุตบอลเนี่ยถ้าจะคิดแบบ Japan Way นะ คุณก็เป็น Japan Way ได้ไม่ใช่ไปนั่งดู Japan Way ที่โค้ชอิชิโค้ชนักเตะอยู่ในสนามไม่ใช่นะครับ ท่านนั่งอยู่บนสแตนเนี่ยท่านนั่งอยู่บน การชมแมตช์ต่างๆของทีมชาติไทยเนี่ยท่านก็เป็นส่วนหนึ่งของ Japan Way เหมือนกันเพราะท่านคือหนึ่งในครอบครัวฟุตบอลครับ เราไม่ได้ไปดูการโชว์แต่เราเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลไทย ต้องให้ความรู้สึก mindset แบบเนี้ยมันแพร่กระจายไปจนเป็นเรื่องธรรมดาของสังคมไทย เราจะไม่บูลลี่กันนะครับเราจะพูดกันด้วยเหตุผล เราจะไม่มีความคิดพิเรนเราจะไม่เตะแข้งเตะขาตัดขากัน เราจะไม่ทุจริตนะครับเราจะต้องให้กำลังใจนักฟุตบอล เราจะต้องรู้ว่าทีมเยาวชนเราเนี่ยจะต้องมีความมุ่งมั่นในการก้าวสู่ความสำเร็จในระดับอาชีพ ในระดับทีมชาติ สามารถขึ้นไปในระดับเอเชียหรือระดับโลกได้เราต้องเชื่อมั่นในจุดนี้เราต้องคิดว่าเราทำได้ และมันต้องกลายเป็นอุดมคติของชาติของทุกคนในประเทศเราที่จะต้องมองเกมฟุตบอลอีกแบบหนึ่ง เรานั่งเชียร์ฟุตบอลเราเป็นส่วนหนึ่งของ Japan Way หรือ Thailand Way ของเราคือเราลุกขึ้นนะครับเราเชียร์กันเราไม่ทะเลาะเบาะแว้ง เราจะไปเอาไม้หรือว่าเราจะไปต่อยกันทำไมครับในสนาม เพื่ออะไร ในเมื่อเราเป็น Thailand Way แล้ว นี่คือเกมการแข่งขันนักเตะเรากำลังทำการแข่งขัน เราไม่ใช่แค่ผู้ชมที่จะไปใช้อารมณ์ในสนาม แต่เรามองเกมฟุตบอลที่นักฟุตบอลเราเตะอย่างเข้าใจ นะครับเพราะว่าเราได้อ่านตำราว่านักเตะเราโอเคนะกองหน้าต้องมี passion แบบนี้ เข้าใจทั่วกัน คน 30,000 คนนั่งอยู่สนามราชมังคลาเข้าใจทั่วกันว่าสุพนัท สุภชัย เวลา คุณเล่นอยู่กองหน้าเนี่ยคุณห้ามไปเหม่อนะ คุณต้องพร้อมนะ คุณจะไปเล่นแบบเจ้าชายไม่ได้คุณจะต้องยิง สุพนัทสุภชัยเขารู้แล้วคน 30,000 คนรู้แล้วเว้ย เอาละทีเนี้ยเราต้องจิตใจจดจ่ออยู่เนี่ย มันคือปฏิญญาสากลแล้ว รู้กันหมดประเทศแล้ว สุพนัทสุภชัยก็ต้องทำแบบนั้นครับ เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ ถ้าสองคนเนี่ยทำได้ เราก็ให้กำลังใจ แต่ถ้าสองคนเนี่ยทำได้เต็มที่ทำเต็มที่แล้วในแนวทางของ Thailand Way แล้วหรือ Japan Way แล้วเนี่ยแต่ทำประตูไม่ได้เราก็ต้องให้กำลังใจ นะครับถ้าเขาพยายามเต็มที่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเขาเหม่อลอยเขาคิดถึงเรื่องอื่นหรือลักษณะเขาไม่โฟกัสอยู่กับสิ่งที่มันควรจะเป็นเนี่ย เราก็ต้องให้การตำหนิแบบสร้างสรรค์ครับไม่ใช่การด่าทอ นี่เองครับคือการเป็นส่วนหนึ่งของเกมการเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวฟุตบอล นะครับโดยที่คนที่นั่งเชียร์คนเหล่านั้นเนี่ยก็ต่างได้ฝึกบุตรหลานและตัวเองก็เคยเล่นฟุตบอลมาก่อน นะครับมีความรักต่อฟุตบอล สิ่งเหล่านี้ถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยคุณเห็นไหมครับว่ามันจะคล้ายๆกับบราซิล ที่ทุกลมหายใจของคนบราซิลหรืออาร์เจนตินาเนี่ย ในเมืองหลวงบัวโนสไอเรสนะครับหรือในบราซิล วัยรุ่นต่างๆคนมาท่องเที่ยวเสื้อที่ขายดีที่สุดคือเสื้อทีมชาติอาร์เจนตินาครับเสื้อทีมชาติบราซิลเขาวางขายนะฮะตามท้องถนนเนี่ย ผู้คนนักท่องเที่ยวเขาก็ใส่ เสื้อทีมชาติฟุตบอลเขาทั่วไปเห็นว่าลมหายใจเขาเป็นฟุตบอล ประเทศไทยเราก็ต้องมีความรู้สึกแบบนั้นเขาเรียกว่าครอบครัวฟุตบอลขนาดใหญ่ครับ นี่คือสิ่งที่ผมพยายามสื่อสารอยู่ตอนนี้ นะครับในขณะที่ผมไม่พยายามจะพูดเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่คนไทยเราเนี่ยชอบมาจับประเด็นว่าคุณพูดผิดนะมันต้อง 2-0 นะไม่ใช่ 1-0 แล้วมันมีประโยชน์อะไรล่ะครับชนะ 2-0 กับ 1-0 มันต่างกันตรงไหนอะ มันไม่มีประโยชน์อะไรกับองค์รวมในการฟังทัศนคติ ถูกไหมครับ ดังนั้นผมพยายามหลีกเลี่ยงต้องกราบขออภัยนะบางคนก็บอกว่าทำไมช่องพระคินเนี่ย ไม่เอาผลงานหรือว่าสถิติที่แน่นๆเอามาพูดให้ฟังโชว์แบบนั้นมันได้อะไรครับ ผมก็คิดว่าท่านเปิดคอมพิวเตอร์เป็นนะแล้วผมไม่คิดว่าจะพูดไปเพื่อประโยชน์อะไร คือถ้าเกิดว่าผมกำลังพูดให้กับ สมาคมอะไรบางอย่างที่ต้องการจดสถิติทุกคนมีปากกา มีกระดาษเลคเชอร์นะครับในการที่จะรอจดกับผมเนี่ยโอเคครับผมจะอ่านให้ฟังเลย ทีมชาติญี่ปุ่นพศคศ นั้นคศนี้แข่งกับทีมชาติอะไรมั่ง ในเวลา24นาที 24.15 วินาที ยิงด้วยเท้าซ้ายนะครับคนนั้นคนนี้ยิงด้วยเท้าซ้าย ปั่นซ้ายนะครับโดยข้างเท้าด้านนอก <laughs> เข้าประตูเสียบมุมไหนผมจะพูดให้ละเอียดให้ฟังเลย แล้วผมจะพูดเพื่ออะไรถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยข้อมูลจะละเอียดขนาดไหนก็ได้ครับแต่ทัศนคติรวมสิครับสำคัญกว่า นะครับต้องกราบขออภัย บางครั้งถ้าเกิดผมผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเกี่ยวกับข้อมูลบางอย่าง แต่ผมอยากให้ท่านฟังทัศนคติรวมผมว่า มุมมองที่ถูกต้องในการมองฟุตบอลในชาติเราควรจะเป็นอย่างไร ตัวนี้เราค่อยๆมาคุยกันไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆ คุยไปคุยไปจนมันเกิดเป็นความเคยชิน นะครับในช่องภคินชาแนลว่า มุมมองฟุตบอลมันควรจะเป็นอย่างนี้นะ นี่คือเส้นทาง นะครับของ Japan Way ที่กำลังจะมุ่งไปผมไม่พาท่านไปผิดทางแน่นอนครับ เพียงแต่ว่าท่านอย่ามาจับเอาเล็กๆน้อยๆที่ผมพูดผมไม่ใช่นักข่าวนะบอกตรงเลย ผมไม่ได้ มาในสายนักข่าว นะครับผมก็เป็นแฟนบอลเหมือนกับท่าน แต่ผมมาในสายบริหารครับ พูดตามตรงคือผมเป็นเจ้าของธุรกิจ ผมเป็นนักบริหาร บริหารโครงการบริหารโปรเจกต์ครับผมมีลูกน้องมากมาย เวลาผมมองผมไม่มองเรื่องยิบย่อยเรื่องยิบย่อยผมให้เด็กๆผมทำครับผมให้วิศวกรหรือว่าช่างเทคนิคทำ แต่ผมในฐานะที่เป็น CEO หรือผู้บริหารเนี่ยผมมองภาพกว้างครับ และผมกำลังมองภาพกว้างและเล่าเรื่องภาพกว้างให้เพื่อนฟัง ด้วยจิตใจที่ผมรักฟุตบอลไทย และผมพยายามที่จะ มอง Japan Way นะครับตำราที่ผมคิดว่าเป็นตำราที่สมบูรณ์ในการพัฒนาฟุตบอลในชาติเนี่ย พยายามที่จะมอง Japan Way ให้ในมุมมองที่ใกล้เคียงและถูกต้องที่สุด และนำมาถ่ายทอดในช่องภคินชาแนลเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะ ให้เกิดอุดมคติให้เกิดมุมมองที่ถูกต้องนะครับให้มันแพร่กระจายออกไป ถ้าเรามีทัศนคติที่ถูกต้องแล้ว นะครับเราก็จะสามารถพัฒนาฟุตบอลในชาติของเราได้เจริญก้าวหน้าต่อไปอย่างมั่นคง นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่ายุคนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณนวลพันธ์ล่ำซำอุปนายกทุกคนประธานสโมสรทุกสโมสรที่อยู่ในประเทศไทยต่างรู้เรื่องนี้ ครับและพยายามทำกันอย่างเต็มที่ นะครับ พี่ตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับหรือว่าท่านประธานเทคนิค นะครับที่จะคนต่อไปเนี่ย ต่างก็รู้ครับต่างพยายามทำกันท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์เนี่ย นะครับท่านเนวินชิดชอบท่านก็รู้ครับ และท่านก็ใช้เนี่ยตัวอย่างของการผสมผสานระหว่างแนวคิดแบบไทยกับ Japan Way เนี่ยมองท่านเนวินครับ ท่านใช้หลักการผสมผสาน นะครับในการที่จะผลิตนักเตะเยี่ยมมาให้เรา และมีความคิดที่ เฉียบคมในการเอาชนะ มันจะมีวิธีการคิดล้ำหน้ากว่า Japan Way ด้วย มองบุรีรัมย์ให้ดีนะครับ และโค้ชตะวันศรีปานหรือโค้ชแบนเราเนี่ย นี่คือสุดยอดโค้ชคนหนึ่ง นะครับที่มีคุณภาพมาก มองณจุดนี้นะครับ สุพนัทเหมือนตา นะครับสุประโชคสารชาติ นะครับผลผลิตจากอีสานใต้ เป็นเหมือนลูกชายของท่านเนวิน เลี้ยงมาเหมือนลูก แล้วน้องๆกลุ่มนี้ก็ไม่ได้มีชีวิตอยู่ในเมืองใหญ่อะไร นะครับเพราะเกิดที่อำเภอขุขันธ์ นะฮะอำเภอหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษ ในวัยเด็กเขาก็อยู่ตามต่างอำเภอแล้วณวันนี้ท่านเห็นพัฒนาการไหมครับ น้องชายไปเตะอยู่ ลีกยุโรป พี่ชายไปเตะอยู่ลีกญี่ปุ่น และเป็นความหวังของทีมชาติไทย ท่านเห็นหรือยังครับว่าความหลากหลาย ท่านรู้หรือเปล่าครับอำเภอขุขันธ์ที่สุภโชคกับสุพนัทอยู่เนี่ย ครึ่งอำเภอหรือเกือบหมดอำเภอเนี่ยเขาพูดภาษาเขมรกัน วัฒนธรรมต่างๆของเด็กเล่นตามพื้นบ้านตั้งแต่วัยเยาว์ตั้งเกิดมาเนี่ย เขาเติบโตมายังไงโตมาในระยะหนึ่งเขามาอยู่อะคาเดมี่ นะครับแล้วท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์ก็ทุ่มเทในการปลุกปั้นเด็กๆเหล่านี้มา จนวันนี้นะครับกลายเป็นผลิตผลที่มีคุณภาพมาก ท่านเห็นความหลากหลายหรือยังในมุมมองเจแปนเวย์ว่าความหลากหลายของแต่ละภาคแต่ละถิ่นเนี่ยมันมีคุณประโยชน์มาก แต่มันต้องเป็นครอบครัวฟุตบอลกันก่อน ทัศนคติที่ดีเนี่ยสำคัญอย่างมากครับในการ ทำทีมหรือทำให้ฟุตบอลทีมชาติไทยหรือฟุตบอลในประเทศเราเนี่ยเจริญก้าวหน้า อุดรอยรั่วให้หมด ขึ้นมาแล้วอย่าลงไปอีกผมต้องใช้คำพูดในคลิปก่อนๆว่า เราต้องเดินหน้ามองไปข้างหน้าอย่าหันกลับหลังและอย่าเดินกลับหลัง อะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นเรื่องดราม่าเรื่องที่ไม่มีประโยชน์เรื่องที่ไม่มีสาระพยายามลดน้อยลงมาสนุก เจแปนเวย์ให้สนุกครับ มาสนุกกับฟุตบอลมาสนุกกับเทคนิคใหม่ๆมาสนุกกับการพัฒนาเจริญก้าวหน้าของนักเตะไทยฟุตบอลไทยเราดีกว่า พัฒนามุ่งพัฒนาตัวเองอย่าไปมองไอ้สิ่งที่มันมารบกวนเรามาก ไม่ว่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นเวียดนามอินโดนีเซีย มาเลเซียเนี่ยให้มันเป็นเรื่องของนัก ผู้วิเคราะห์เทคนิคหรือโค้ชของทีมชาติไทยดีกว่า ที่เขาจะมองดูรูปเกมการพัฒนาการของประเทศเพื่อนบ้านเราเหล่านี้ ส่วนเราเป็นแฟร์บอลเรามองไปข้างหน้าครับเรามองไปยังถ้วยฟุตบอลโลกเรามองไปยังทีมอย่างซาอุดิอาระเบียมองไปยังทีมอย่างออสเตรเลียทำอย่างไรเราจะชนะเขาได้ ทำอย่างไรเราจะพัฒนาการขึ้นมาสู่ระดับทีมที่ยอดเยี่ยมอย่างรวดเร็วอย่างอุซเบกิสถาน ที่ผิดหูผิดตาขึ้นมาเนี่ย เขาทำอย่างไร เรามองดูอิหร่านว่าทำไมเขาเก่งจัง ทำไมเขาเตะดีขนาดนี้เรามีโอกาสจะชนะเขาได้ไหม เรามองไปข้างหน้าครับอย่ามองกลับหลังครับ นี่แหละครับคือหลักการ ของเจแปนเวย์ จะเห็นได้ว่า วิธีการนะผมจะพูดให้ลึกอีก step หนึ่ง ผมวิเคราะห์แล้วนะครับทำไมญี่ปุ่นเนี่ย เขาถึง เป็นมหามิตรกับเรา เต็ม 100% เพราะวิสัยทัศน์เขากว้างกว่านั้น ยอดพีระมิดที่ว่าเนี่ยเขาขยายออกมาในฐานเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราด้วย ถ้าเข้าไปโดโดนะญี่ปุ่นเกาหลีญี่ปุ่นเกาหลีมันไปไม่ถึงไหนหรอกครับมันไม่ถึงแชมป์โลก แต่ถ้าพัฒนาการของฟุตบอลไทยในย่านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายๆประเทศพัฒนาขึ้นด้วยเนี่ย มันจะเป็นกลายเป็นยอดพีระมิดเคียงอีกพีระมิดหนึ่ง เมื่อทีมชาติไทยไปเตะฟุตบอลโลกได้ทีมชาติญี่ปุ่นจะได้เป็นแชมป์โลกครับ ไม่เชื่อก็รอดู นี่คือสิ่งที่ผมฝากไว้ให้คิด ว่าญี่ปุ่นเขาคิดอะไร และทำอย่างไรเราจะสามารถพัฒนานักเตะของเราเนี่ย ขึ้นไปในระดับที่เสมอกับญี่ปุ่นได้ นี่เป็นการบ้านเร่งด่วนที่สุด นะครับ ไม่ใช่เรื่องไกลไกลไกลเกินฝัน แต่เราต้องทำครับ เราจะไปมองข้างหลังไม่ได้ เราจะไปดราม่าไม่ได้ครับ เสียเวลาครับ ฝากไว้ให้คิดเรื่องนี้ครับ ขอบพระคุณมากครับที่รับฟังคลิปนี้